สวัสดีครับ ร้อยพันเรื่องเส้นวันนี้จะพามางานวัดท่ากระบือ ตำบลท่ายาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กันยายน 2568 มีมหรสพให้ชมฟรีทุกวัน มีนักร้องอาทิเช่น ลำไยไหทองคำ แหลมสมพล บ่าววี ไลอ้อนแอนน้องต้นข้าว มีนตาอินทิรา มาริฮวนน่า ดาเอนโดฟินนะครับ เรียกว่าจัดเต็มในทุกๆ คืนเลยครับผม โดยภายในงานจะมีที่ให้จอดรถฟรีนะครับ แล้วก็มีรถรับส่งภายในงานด้วย สะดวกสบายมากๆ ครับ พอนั่งรถรับส่งมาถึงนะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือ เข้าไปสักการะพระไพโรจน์พุทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรุ่งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินเข้ามาเที่ยวในงานนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงด้วยนะครับ มีทั้งของใช้เด็กและของใช้ผู้ใหญ่ด้วย มางานนี้งานเดียวได้ครบทั้งบ้านเลยนะครับ หลังจากที่เดินเที่ยวมาสักพักแล้ว ผมก็จะมาหาอะไรทานนะครับ แล้วผมก็ได้มาพบกับขนมจีนร้านหนึ่งนะครับ น่าทานมากๆ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้นเอง โดยในร้านนี้จะเป็นขนมจีนเส้นสดด้วยนะครับ ส่วนน้ำยาเองก็มีหลากหลายมากครับ ทั้งกะทิปู กะทิปลา แกงป่าขาไก่ น้ำพริก แล้วก็น้ำยาแกงไตปลาด้วยนะครับ โดยในวันนี้ผมจะสั่งเป็นน้ำยาแกงไตปลามานะครับ รสชาติเข้มข้นมากๆ ครับ ยิ่งได้กินคู่กับผักนะครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆ มางานนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ครับ อยากให้ทุกคนได้มากัน ในคลิปหน้าอยากเห็นร้อยพันเรื่องเส้นไปทานเมนูเส้นไหนโปรดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ